ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่างสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของ ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ อย่างผ่อนคลาย แล้วก็ใจเย็นๆ อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ค่อยๆวางใจ ไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างนุ่มๆ ทำใจให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ต้องเบาๆ ต้องสบายสบาย ใจถึงจะรวมได้ง่ายนะจ๊ะ ต้องสบายสบาย อย่าไปเพ่งไปจ้องนะจ๊ะ ให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส ก็นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง หรือก้อนน้ำแข็งใสใส กลมๆเหมือนดวงแก้ว ให้นึกธรรมดา นึกสบายสบาย คล้ายๆเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบอย่างนั้นแหละ นึกสบายสบาย ตั้งสบายสบาย ตั้งใจใสใส นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน แต่ต้องสบาย นึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆประคองใจให้หยุด นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ โดยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกระทั่ง ไปถึงจุดที่เราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งนิ่งเฉยเฉย นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาๆนะจ๊ะ ประคองใจกันไปอย่างเนี้ย สำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะ ให้นิ่งนุ่มเบาสบาย เดี๋ยวใจจะถูกส่วนเอง เมื่อเราทำถูกวิธีถูกต้องอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวใจก็จะถูกส่วน เวลาใจถูกส่วนมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆแล้วร่างกายของเราจะกลวงจะเป็นโพรง จะเป็นช่องว่างๆร่างกายจะขยายออกไป จนหายไปเลยเหมือนกลืนไปกับบรรยากาศ แล้วใจก็จะอยู่นิ่งๆโล่งๆกลางอวกาศ ถ้าเราทำถูกวิธีนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเอง เคลื่อนเข้าไปเอง จะไม่ตึงไม่เกร็ง ไม่เครียด ทั้งร่างกายจิตใจจะผ่อนคลาย จะสบาย จะเหลือแต่สติกับสบาย คือใจอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่ในกลางกาย อย่างไม่กดดัน ต้องสบาย ต้องใจเย็นเย็น ต้องนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม นานนาน ต้องอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวใจจะใสเอง จะสว่างขึ้นมาเอง หลับตาแล้วก็จะไม่มืด มันจะมีความสว่างภายใน ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางสาง เรื่อยไปจนกระทั่งเหมือน ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าจะใส เย็น ไม่จ้าตาไม่แสบตา ใสเย็นสบาย สำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วนี่นะจ๊ะ เข้าถึงดวงธรรมได้ ก็นิ่ง ในนิ่งต่อไปเรื่อยๆ ฝึกหยุดแรกให้ชำนาญ ให้คล่อง หยุดแรกนี่นะจ๊ะสำคัญมากทีเดียว เดี๋ยวหยุดในหยุด ต่อต่อไปเนี่ยก็จะง่าย แม้ทำไปแล้วเนี่ย ต้องฝึกตรงเนี้ยนิ่งๆนุ่มๆ ดูดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ ให้ใจนิ่งๆอยู่ในกลางดวงใสๆ ด้วยใจที่เยือกเย็น ถ้าเราทำถูกต้องถูกส่วน ดวงนั้นก็จะขยายออกไปเอง ขยายไปรอบตัว ถ้ายังไม่ถูกส่วนก็จะเป็นดวงนิ่งๆเฉยๆ ถ้าตั้งใจมาก แม้เห็นดวงแต่ก็ จะยังไม่เจอความสุขแต่ไม่ทุกข์ จะอยู่ในระหว่างไม่สุขไม่ทุกข์ คือเลยความทุกข์แต่ยังเข้าไปถึงความสุข เป็นแต่เพียงว่าใจมันนิ่ง ได้ในระดับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังกดดันอยู่ คือยังมีความพยายาม ที่จะใช้กำลังบังคับ ภาพนั้นจึงยังแข็งแข็ง ไม่นุ่ม ยังติดนิสัยหยาบหยาบทางโลก ทางโลกจะทำอะไรให้สำเร็จก็ต้องใช้ความพยายาม ต้องออกแรงอะไรต่างๆเหล่านั้น ทางธรรมมันกลับตาลปัตร ต้องง่ายๆ ต้องสบายๆ ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย ดวงมันจะ อ่อนนุ่ม จะใสๆ และจะขยายออกได้ ความสุขก็จะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้น จนเรายอมรับว่านี่คือความสุข ที่ไม่เคยเจอ ยิ่งใจเรานิ่งๆนุ่มๆนานๆ จากนิ่งนุ่มนานๆก็จะกลายเป็น นิ่งนุ่มแล้วก็หนาแน่น เป็นนิ่งแน่น แต่ว่านิ่งนุ่มแน่นแล้วก็นานๆ คราวนี้ดวงอาจจะใส สว่างขยาย ให้เราเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในดวงนั้นได้อย่างง่ายๆ พอเราทำตรงนี้ซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยๆ ให้คล่องให้ชำนาญ แม้ชำนาญแล้วก็ยังต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำ การเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในก็ยิ่งง่าย ความสุขก็เพิ่มพูนขึ้น ทับทวีขึ้นมา จนเราไม่ต้องการอะไรเลย จากดวงนี้ก็จะผ่านไป เห็นดวงในดวง ไปเรื่อยๆเลย ถ้าดวงจะเชื่อมกับกายก็จะ มีหกดวงซ้อนๆกันอยู่ ที่ใส ละเอียดบริสุทธิ์ จะซ้อนๆกันอยู่ ดวงนี้ก็จะปรับสภาวะของใจของเรา ให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น กลั่นใจให้ใสใส บริสุทธิ์ ก็จะเชื่อมกันไปถึงกายภายในได้ อย่างง่ายๆ เราจะอัศจรรย์ใจเมื่อเราเห็นตัวเราเอง อยู่ข้างในตัวของเราเนี่ย ที่ดูสดใสกว่าในวัยเจริญ ในอริยบทของสมาธิ ถึงตรงนี้เราก็ต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำ คือทำทุกวัน ไม่ว่างเว้นนะจ๊ะ แม้เราอยู่ทางโลกจะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ ทำมาค้าขาย ทำมาสร้างบารมี ข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในใจต้องหยุดนิ่ง ฝึกตรงนี้ เอาให้คล่องให้ชำนาญ เดี๋ยวการปรับสภาวะก็จะเป็นไปเอง ใจก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องทำซ้ำๆบ่อยๆเนืองๆ ภาษาบาลีก็ว่าภาวิตาพาหุลีกตา ต้องบ่อยๆต้องเนืองๆ แม้ทำชำนาญแล้วก็ยังต้องบ่อยๆ ต้องเนืองๆ ซ้ำๆ พอมั่นคงแล้วแล้วก็ เราจะอัศจรรย์ใจกายภายใน เป็นกายมนุษย์ละเอียดเนี่ย เราจะย่อให้เหลือนิดเดียว เล็กเท่ากับปลายเข็ม ก็ยังเห็นชัดเจน เหมือนเห็นตอนโต เหมือนกายขยายโตโต ซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจมาก สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจ อยู่ภายในกลางกายของเรา แม้เล็กเท่ากับปลายเข็ม ก็เห็นรายละเอียด ของกายนั้นได้ ในทุกๆกาย ทำไปแล้วก็ต้องมาฝึกตรงนี้ให้ซ้ำซ้ำซ้ำ ไปเรื่อยๆเลย กายภายในก็จะปรับสภาวะ จากกายของคฤหัสถ์ เช่นกายมนุษย์ละเอียดทิพย์พรหมรูปพรหม ให้สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงกาย พระข้างใน คือบวชภายใน เป็นพระ ธรรมกายข้างในใสๆ เหมือนคล้ายๆการบวชภายนอก ตั้งแต่คฤหัสถ์มาเป็นนาค จากนาคมาเป็นเณร จากเณรมาเป็นพระ ก็มีความบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆ เกิดขึ้นมาแต่ละภพแต่ละชาติก็ต้องการมา สะสาง อาธรรมที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยให้มันหมดสิ้นไป ให้เหลือแต่ธาตุธรรมที่บริสุทธิ์ล้วนๆ คือเป็นกายพระ และกายพระก็จะต้องกลั่นกันต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายเป็นกายพระอรหันต์นั่นแหละ สะอาดบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย จะต้องสะสาง สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไป ที่อยู่ในธาตุในธรรมในเห็นในจำในคิดในรู้ของเรานี่แหละ ให้มันหมดสิ้นไป ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นคำว่าใจหยุดนิ่งนี่ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่า ที่เราเข้าใจหรือจินตนาการจะไปถึง ใจที่หยุดนิ่งนี่แหละ จะทำให้สำเร็จบริบูรณ์ในทุกสิ่ง จะสะสางเข้าไปเรื่อยๆ กลั่น ธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ ที่ประกอบเป็นกายเป็นใจเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้น ให้สะอาดให้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆ กลั่นทั้งธรรม ซึ่งเป็น ที่รองรับธาตุต่างๆเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆ กลั่นทั้งเห็นจางไปรู้คือใจ ให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ นี่คือวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์ ในแต่ละครั้งแต่ละภพแต่ละชาติ จะต้องสะสางกันอย่างนี้ไป แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย มนุษย์ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เพราะพยายามมารมาบดบังเอาไว้ เขาจะประกอบ ธาตุธรรม เอาที่ไม่บริสุทธิ์มาบดบังเอาไว้ ที่เราได้ยินว่าอวิชชานั่น ให้เราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายชีวิต แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้น ได้อย่างไร นอกจากไม่ให้รู้แล้วก็ยัง ทำจิตของเราให้มืด คือหลับตาแล้วเรามืด จนกระทั่งเราไม่รู้เลยเบื้องหลังความมืด มีความสว่าง มีความลับของชีวิต ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราและสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย อยู่ตรงนั้น สิ่งที่เขาบดบังใจให้มืดเขาเรียกว่านิวรณ์ทั้งห้า ตั้งแต่กามฉันทะพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านั้น คือตรึงใจของเราพยามารก็ ดึงใจของเราไปตรึงติดไว้กับสิ่งภายนอก ติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ติดในลาภยศสรรเสริญ แบบโลกโลก แล้วก็ให้ มีความโกรธความผูกพยาบาทอะไรกันต่างๆเหล่านั้น กัดแค้นใจกัน ไอ้จิตของเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งอยู่ภายนอก แล้วก็ให้สงสัย ว่า ในเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องภพเรื่องชาติเรื่องอะไรสารพัด แม้ผ่านด่านต่างๆมาได้ก็ยังสงสัยว่าตัวเองว่า เราจะทำได้ไหม ลังเลสงสัยอยู่ นอกเหนือจากสงสัยในเรื่อง ต่างๆเหล่านั้น สงสัยเยอะแยะเลยตรึงไปติดเหล่านั้น จิตก็จะไปคิดวนๆเหล่านั้น เอาไปติดกับความฟุ้งในเรื่องสารพัดเรื่อง ความท้อความง่วงอะไรต่างๆ แบบโลกโลกเขาอย่างนั้นแหละ ติดแบบเรื่องโลกโลก เมื่อถูกบดบังด้วยความไม่รู้แล้วก็นิวรณ์ทั้งห้าอย่างนี้เป็นต้น ใจของเราก็เลยมืดบอด ติดทางโลกก็หมดเวลา กับชีวิต ทางโลก แถมในการกระทำของตัวยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมอีก ใจจึงไม่หยุดเลย มีแต่ทะยานอยาก ไปในสิ่งเหล่านั้น เป็นความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา ในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิต หรือความเป็นจริงของชีวิต ซึ่งตรงข้ามกับความอยากที่จะดับทุกข์อยากพ้นทุกข์อยากไปนิพพาน อย่างนี้เป็นความอยากที่ประกอบไปด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก มากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราควรจะให้เวลาเกี่ยวกับเรื่องใจหยุดนิ่งนี้ให้มากๆเราจะได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เข้าถึงเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต และที่สำคัญนี่จะได้สะสางธาตุธรรมเห็นจำกิเลสของเราเนี่ย ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จนกระทั่งธาตุแห่งความบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่ ธาตุ ไม่บริสุทธิ์เหล่านั้น ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็จะมาพร้อมกับความสุข ความสะอาดความสว่างความสงบ ความสูงส่งของจิตใจเป็นต้น และความรู้อะไรต่างๆมากมายไปตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง เพราะความสว่างภายในเกิด ทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายภายใน เห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ภายใน ที่ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเห็นเป้าหมายของชีวิตได้ ชัดเจน พลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อ ขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไป ใจก็จะได้ใส สะอาดบริสุทธิ์ สว่างไสว สว่างเข้าไปเรื่อยๆ เพราะเวลาที่เหลืออยู่นี่นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ ให้ไปถึงความสว่าง ให้ไปถึงดวงธรรมภายในให้ได้ ให้เข้าไปถึงกายภายในกระทั่งถึงกาย ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วคือกายธรรมนะจ๊ะ ถึงพระธรรมกายให้ได้ กายองค์พระที่ใส ที่บริสุทธิ์ สวยงามมาก ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม ใสเกินความใสใดๆในโลก นั่งสงบนิ่ง อยู่บนแผ่นชานนะจ๊ะ ใส สว่าง ไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ